บ้านตาชานก็มานะคะ หมาย อาจจะโดนหมายเหมือนน้าแตนป้าแตนเปล่าหรือเอ้ยป้าแตนจะโดน เหมือนกันไหมหรือว่าโดนแค่นี้นะคะ
มันหมดทุกคน
อ๋อ มีใครบ้างคะ มีใครบ้าง
มีหมดเลยหมดเลย
มีน้าแต่ยายสมควร
ทุกคนทุกคน ทุกคน
ทุกคน
ทุกคนน้าฝน
ทุกคน ทุกคนมาดูนี่ทุกคน
กลับแล้วนะคะ
เออ เลขเข้า919เลขอยู่นะ
สรุปว่า หมดทุกคนเลยใช่ไหมพรุ่งนี้
น้าตายได้ไปด้วยไหม
แม่ก็ไปเหรอ
ป้าแตนได้ไปไหม
ไป
อ๋อเจอแสดง
ป้าแตนไปศาล
ป้าแตนไป
ไป
ไป
ศาล
ศาล
อัยการ
อ๋อ
อัยการ
แต่ว่าตากับยายกับน้าแต่น้าฝนไปสภ.
หึ
ไปสภ.กกตูม
อ๋อยายตาชาญกับยายสมควรไปสภ.กกตูม
สี่คนไปกกตูม
อ๋อ
แต่แม่ชมพู่ ป้าแตนไปอัยการ
อืม
ลุงพล
อ้าวแล้วแม่ด้วยจ้ะ
ไม่ได้ไปแต่ลุงพลเป็นคนขับรถไป
อ๋อ รวมทั้งก๋วยเจ๋งด้วยนะลูก ไปพรุ่งนี้ไปกับแม่
ไปไหน
ไปอัยการ
เอาตัวก็ได้ไปบ่
น้าต่ายไปอัยการเหรอ
ไปอัยการ ใกล้ๆนะต่ายไม่ไป
น้าต่ายชอบ
มันไม่เปลืองค่าน้ำมัน
แม่ชอบไกลๆแบบเปลืองเปลือง
เหรอ
อืม
อันนี้ว่าให้คอยไปนำแน่ว่าซั่น
ฮะ คอยไปทำไหน
เออ
ได้ไปอยู่แล้วลูกทั้งครอบครัวเลย
เอ้าเอาแล้วเผื่อขึ้นไป
ไม่รู้
เริ่มไม่อยาก
อ๋อสรุปว่าน้าแต่ไม่ได้ไปมุกพรุ่งนี้
ไป
ไปสภ.กกตูม
สภ.
อ๋อไปสภ.กกตูม
กกตูม
ค่ะ
อ้าวแม่เข้าไปแล้วไปชอบเข้า
แล้วน้าฝนแล้วน้าฝน
น้าแต่อ่านดูดีไหม
โทรมา
อ่านดีหรือยัง
จะให้
อ๋อของน้าแต่นี่ไปนะสภ.กกตูมนะคะ เดี๋ยว แต่ว่าน้าเสริมเป็นคนรับนะคะน้าต่ายเนี่ย เป็นคนเพราะว่าน้าต่ายมาจากลำเสร็จแล้วก็ ขึ้นไปพอดีเจอตอนถามเรื่องวัวนะคะ น้าต่ายก็เลยคิดว่าแม่ค่อยก็เลยคิดว่า ตกใจนะในความรู้สึกคือตกใจ จะเอาเจ้าคุณไปสอบปากคำจริงๆเหรอ
เอาวัวมาสอบปากคำนี่นะ
ใครเป็นเจ้าคุณ
จะเอาแม่นาง
เจ้าคุณ
อ๋อ
คุณไปสอบปากคำนี่
อ๋อเพราะบัวมันเห็นใช่ไหม
เพราะว่าไม่ใช่เพราะวัวมันเห็น อาจจะได้ถามว่า เออว่าเราเอาหญ้าให้มันกินจริงไหม
อ๋
มันก็จะตอบว่ายังไงมันก็
อ๋อ
อ
จะมอ
ฮะมันตอบว่ายังไงนะลูก
โม
โน่
อ๋อ
แต่ว่ายายว่าน่าจะปิดเครื่องแล้วนะ
มันจะตอบโมโมโม
อืม
ถึง8 นาทีหรือยังน่าจะปิดเครื่องแล้วนะฟ้า
อ๋อเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปต่อเอาก็ได้
เออฟ้ามันเลื่อมฟ้า